ทำเมนูอาหารหนึ่งนะคะ ที่เป็นของหวานแล้วก็กำลังจะฮิตในช่วงนี้อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ตอนนี้ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ ก็ ฮัลโหล test สวัสดีค่ะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะคะพันก็จะมาทำเมนูอาหารหนึ่งนะคะ ที่เป็นของหวานแล้วก็กำลังจะฮิตในช่วงนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็ไปดูกัน
ขณะนี้พันก็มาอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่รถเข็นมาอย่างหนึ่งแล้วนะคะ นั่นคือ เห็นไหมเห็นหรือเปล่า กล้วยนะคะ กล้วยหอมนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่คือจับกีวีไปงั้นนะคะ เลือกไม่เป็น ใครเลือกเป็นบ้างช่วยด้วย ได้บลูเบอร์รี่มาแล้วนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย ได้ของที่ต้องการประมาณหนึ่งมาแล้วนะคะ ผลไม้คือครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบอื่นกันต่อนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะครบแล้ว ป่ะ จะมีอะไรบ้าง กำลังคิดอยู่ว่าจะมาซื้ออะไรนะคะ แล้วก็นึกออกก็คือจะซื้อสกอตไบรท์ใหม่นี่เอง เย้ เจอแล้ว พันขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนจาก กีวีเป็นพีชในน้ำเชื่อมแบบนี้สะดวกกว่าเยอะ ฉบับคนขี้เกียจนะคะ ไม่อยากจะใช้มีด ให้มากมาย ค่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ตอนนี้ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วไป
เปลนะคะ ก็มาถึงห้องแล้วนะคะในที่สุด ก็พันนะคะ ก็หายไป ไม่ได้หายไป พันก็กลับมาแล้วก็มีการเตรียมผลไม้นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวจะเสกวัตถุดิบตัวนี้ แต่ว่าขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะ คือมุมกล้องมันมีอยู่แค่นี้จริงๆ คือ ขออภัยจริงๆค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ ก็ นี่เป็นผลไม้นะคะ ทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันที่พันเลือกมานะคะ มีบลูเบอรี่ พีชในน้ำเชื่อม กล้วย หอม แล้วก็ตัวหลักนะคะ ก็คือแตงโมนะคะ ที่พันไปนั่งหั่นอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเม็ดออกตั้งนานนะ ใช้เวลาเยอะมากกับไอตัวนี้ โอเค ก็ จริงๆมีน้ำแข็งด้วยใช่ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก็คือเราจะเอาผลไม้ใส่ถ้วยใส่นี้ก่อนนะคะ ลงทุนซื้อมา แล้วก็วันนี้คือตั้งใจแบบซื้อแบบถ้วยเล็กๆมานะคะ ปกติที่เห็นในที่เขาทำกันก็คือจะเป็นแบบเป็นถ้วยที่แบบว่าไซส์ใหญ่หน่อยเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตักผลไม้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง โอเค ขออนุญาตใส่พีชลงไปก่อนแล้วกัน หน้าตาน่ากินมาก ใส่หมดเลยดีปะ หรือว่าควรจะแบ่งกิน พันว่าแบ่งกินดีกว่า ใส่ต่อมานะคะ ใส่กล้วยหอม กล้วยหอมนี่คือใช้ต้อง2ลูกเนี่ย ต่อไปเอาแตงโมลงก่อนแล้วกัน คือมันต้องสดชื่นมากๆแน่ๆเลยอะทุกคน เอาอีกป่ะแตงโม แตงโมเป็นพระเอกหลักอะเอาเยอะๆแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ แตงโม แล้วก็ต่อไปเราจะโรยหน้าด้วย blueberries นะคะ blueberries ชึบ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ถ้วยผลไม้ แล้วก็ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เดี๋ยวนะ มันต้องใส่น้ำแข็งก่อน ใช่ เดี๋ยวพันไปเอาน้ำแข็งก่อนแป๊บนึงค่ะขออภัยนะคะ เสียงดังนิดนึงเมื่อกี้ ถ้าเกิดใครได้ยินก็คือพันกำลังทุบน้ำแข็งนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ ได้เวลาทุบน้ำแข็ง เอาแค่นี้พอแล้วกัน ประมาณนี้ ไว้ไหนก่อน ไว้ไหนก่อนดี ไว้นี่ก่อนแล้วกัน ไม่เอาไม่ดี โอเค เราก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปแล้วนะคะ ต่อไป นมสตรอเบอรี่นะคะ ก็พันเอายี่ห้อของเกาหลีมานะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ฮิตขึ้นเพราะฝั่งเกาหลีเนาะ หก ทุกคน แย่แล้ว หก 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 แป๊บนึงค่ะ คือเสร็จคลิปนี้พันก็ต้องทำงานบ้านอีกนะคะ นมหกที่พื้นค่ะ พื้นเหนียวแน่นอน ขออภัยนะคะ ขออภัย เราแกะนมรอแล้ว แล้วเราก็นี่ค่ะ ฟัง ตื่นเต้น นี่นะคะ นาทีชีวิตมาถึงแล้วทุกคน เริ่มยัง เอาเลยนะ ไว้ตรงกลางแบบนี้ มา 3 วะ คือ รีบนะคะ 3 2 1 พันจะเท จนกว่ามันจะเท่าๆกัน นี่นมสตรอเบอรี่จะหมดแล้ว เกือบหมดนะคะ มันน้องมันจะเต็มถ้วยก่อน ทุกคน ได้แล้ว มันเป็นฟอง มันเป็นฟองอย่างนี้ อุ๊ย อุ๊ย โอเค เดี๋ยวคนเลย ตื่นเต้นแล้วอะ เอาระหว่างคนนี้ขออวดหน่อย เอาทิชชู่ออก นี่ แอบไปซื้อไฟมานะคะ มาตกแต่งเป็นค้างคาวอะ คือเตรียมไว้นะคะ เพื่อฮาโลวีน เอามาตกแต่งไว้ ชอบฮาโลวีนมากค่ะ นอกเรื่องนิดนึง โอเค เรากำลังจะได้กินแล้วนะ มันก็จะเป็นฟองฟูอย่างนี้แล้ว เพราะว่ามันเจอกับน้ำอัดลมนะคะ แป๊บนึงเอาใหม่ คือพันไม่แน่ใจเรื่องสัดส่วนระหว่างน้ำอัดลมตัวนี้กับนมสตรอเบอรี่อะค่ะ ว่ามันคือกันหรือยัง มันเป็นสัดส่วน1ต่อ1หรือเปล่า แล้วที่พันเทอะคือสัดส่วนอะไร พันไม่รู้ มาชิมอีกรอบ ไหนลองกินอันอื่นบ้าง กล้วยหอมอร่อย ลองชิมอีก ลองชิมอีก บลูเบอร์รี่นะคะ เปรี้ยว ขอใส่นมสตรอเบอรี่เพิ่มนะคะ เผื่อมันจะนัวขึ้นหรือเปล่า คนอีกสักรอบ เผื่อน้องจะนัวขึ้นหรือน้ำแข็งน้อยไป หรืออะไร หรือแตงโมมันแบบ เอ้ย ยังไม่แดง ยังไม่ฉ่ำ ยังไม่หวานพอหรอ หรืออะไร ผิดที่อะไร ไม่ได้บอกว่าไม่อร่อยนะคะทุกคน แต่ว่าแป๊บนึง แป๊บนึง ขอเวลา เอาใหม่ ลองใหม่ แตงโมนะคะ พันอาจจะทำผิดพลาดตรงไหน หรือเปล่า
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำและไม่เคยสมหวัง
ขออนุญาต insert หน้าตานะคะ นี่ หน้าตามันก็ ดูดีนะคะ ดูดีเหมือนพันเลย หรือเปล่า รีวิวนะคะ หลังจากที่ชิมแล้วเนาะก็พันอธิบายไงดี พันจะพูดว่ามันเป็นนมสตรอเบอรี่ผสมกับน้ำอัดลมชนิดหนึ่งที่เป็นแบบใสนะคะ แล้วก็มีผลไม้ต่างๆนานาใส่เข้าไป รสชาติคือตามนั้นอ๋อเดี๋ยวค่ะมีอย่างหนึ่งที่พันยังไม่ได้ชิมคือพีชพีชคือน้องคือน้ำหนักเยอะน้องอยู่ข้างล่างนี่ค่ะหรืออันนี้คือ จะเต็งไหมจะตัวเต็งหรือเปล่า ลองดูมีชิ้นเล็กกว่านี้ไหมเอาอันนี้ก็ได้ ขอชิ้นเล็กกว่านี้ดีกว่ากินกับเราต้องแบบกินพร้อมกับ ตัวน้ำซุปคำโตๆเลยนะคะทุกคน พีชอร่อยอะ แต่พันชอบตัวน้ำมันนะ พันแอบคิดว่าแตงโมที่พันซื้อมามันยังไม่ได้แบบว่าฉ่ำพออ่ะมันเป็นแตงโมแบบว่าสีซีดๆอะค่ะคือมันเหลือแบบถุงสองถุงสุดท้ายซึ่งอีกถุงซีดกว่านี้ เห็นป้าน้องมีความแบบเหลืองๆมันไม่ได้แบบแดงก็เลยอาจจะแบบว่า ยังไม่ได้แบบชูรสขนาดนั้นนะคะแต่ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้อ้าวตั้งแต่เปิดคลิปมาคือยังไม่ได้พูดเลยนะคะว่าชื่อเมนูอะไรมันก็คือชื่อเมนูฮวาแชนั่นเองนะคะ เขาจะมีชื่อเรียกว่าซูบักฮวาแชนะไม่แน่ใจซูบักแปลว่าแตงโมหรือเปล่าพันมองว่ามันสดชื่นดีนะคะกินในหน้าร้อนเนาะประเทศไทยก็ร้อนตลอดปีอยู่แล้วก็เป็นอีกเมนูที่ทำง่ายทำจากวัตถุดิบที่บ้านก็ได้โอเคประมาณนี้วันนี้ก็เราจะลากันไปด้วยคำสุดท้ายไม่คำสุดท้ายคำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ พันเลือกกล้วยแล้วกัน เป่าเพื่อ กินนะ